ลุงจิตในวัย เจ็ดสิบ ปีที่เติบโตอยู่ในท้องถิ่นอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด รักในงานจักสานจนกลายมาเป็นเจ้าของภูมิปัญญาหัตถกรรมจักสานคลุ้ม หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแหลมมะขาม ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด
คือว่าภูมิปัญญาของพ่อแม่ครับ ผมเป็นคนชอบจักสาน ผมก็เริ่มหัดทำ จากพ่อแม่ ว่าเขาสานอะไร แต่ตอนตอนนั้นเขาสานไม้ไผ่ครับ แล้วมาตอนหลังผมก็ได้เรียนจาก กรมอุตสาหกรรม เอ๊ะบ้านเราเนี่ยมันมีต้นคุ้ม มันเป็นไม้มงคลด้วย แล้วก็เขาทำฝาชีครอบอาหาร มันคงทนมากเลยผมก็เลยไปเอามาทำ เอาต้นคุ้มอะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ พอกระยับ แหลมมะขามเขาได้เปิดทำการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ผมก็เลยจับตัวเนี้ยมาทำเป็นของฝากของระลึกของชำร่วย นะเป็นกิฟต์เป็นต่างหู เป็นพวงกุญแจ เป็นเข่งลูกเล็กๆเป็นโบบาย เป็นอะไรหลายๆอย่างครับ ตัดมาแล้วก็ขูด
ด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวของต้นคลุ้มที่เหนียวคงทน และมีเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ ชาวบ้านที่นี่ได้นำเอาภูมิปัญญาจักสานมาพัฒนาเข้ากันได้อย่างลงตัว
ใช้ปาก เนี่ย
แต่ด้วยเอกลักษณ์ของลุงจิตในทุกๆผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมือจากการขัดสานก็จะขึ้นด้วยลายดาวการันตีความงดงามผ่านความหยาบกร้านของมือผู้มากภูมิปัญญา
ถ้ามีแดดก็ตากห้านาที แล้วก็ตากแดดเสร็จแล้วดัดเศษที่เหลือทิ้งแล้วจะเป็นรูปดาวรูปนี้ ทนมาก สิบปีสิบก็อยู่ได้หมดไม่กินลาไม่ขึ้นมันสุดยอดของ ต้นคุ้มเลยครับ คุ้มจริงๆ ผิดพันทุกอย่าง ผมที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ผมก็บอกว่าคุ้มค่าเลยเนี่ย ถ้าซื้อไปใช้เนี่ยมัน ชื่อคุ้มด้วย แล้วก็เอาไปใช้คุ้มค่าทนมากเนี่ย เขาก็จะเป็นกิฟต์ก็ต้องต่างหูเป็นพวงแจอย่างเงี้ยเนี่ยเขาอยากเอ่อนักท่องเที่ยวมาจากต่างประเทศมาเชจีนเนี่ยเขาก็จะเอาพวกเล็กๆนี่เราเป็นของที่พกพากลับง่าย เป็นของชิ้นเล็กๆ
ด้วยตลาดการท่องเที่ยวหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ซบเซาลงไป ก็ทำให้ผลิตภัณฑ์จักสานของลุงจิตไม่คึกคักนัก แต่เมื่อเห็นนายกรัฐมนตรีและรองประธานยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ให้การส่งเสริมสนับสนุนสินค้าท้องถิ่น ก็แอบดีใจและเตรียมผลิตภัณฑ์ไว้ให้
ถ้าเป็นนายกมาครับถ้ามาได้กลุ่มจักสานบ้านผมอะผมก็จะมีเตรียมของไว้ให้ท่านนายกครับคือเป็นโบบายดับฝันตัวนี้ครับเอาไปแขวนไว้ที่บ้านเรือนนายกครับฝันร้ายก็จะกลายเป็นฝันดีส่วนคุณอุ๊งอิ๊งมาก็ถ้าผมก็จะมอบกิฟต์กับต่างหูและก็พวงกุญแจแล้วเป็นกระเป๋าแขวนเอ่อดอกเอ่อดอกไม้แห้งครับอันนี้ก็กระเป๋าตัวนี้ก็อเนกประสงค์จริงจะใส่ดินสอปากกาก็ได้ จะจัดดอกไม้แห้งก็ได้ก็จะมอบให้ท่านครับถ้าท่านมีโอกาสได้มา นี่รอบที่สีสีสีเส้น
ลุงจิตแอบดีใจและมีความหวังหากผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นของที่นี่ได้รับความสนใจตอบรับจากกระแสซอฟต์พาวเวอร์สินค้าไทยก็จะเกิดยอดสั่งซื้อเกิดยอดสั่งผลิตเกิดรายได้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชน
สวัสดีครับท่านนายกและคุณอุ๊งอิ๊งครับ มารับผลิตภัณฑ์จากผมทำจากต้นคุ้มเป็นพวงกุญแจเป็นกิ๊บตักผมเป็นต่างหู ไปใช้ที่เมืองนอกได้เลยครับ